โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดาคุณผู้ชมทางบ้านภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้เฉียงตกทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Hungry Shark World อีกเช่นเคยแล้วแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปในเกมนะครับก็ต้องฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับวันนี้นะครับผมจะมา ทำคลิป ปลาฉลามต่อนะครับทำ quest ปลาฉลามก็อตซิลล่านะครับแต่ว่าผมจะเป็นทำ quest ที่ติดค้างทุกคนไว้อยู่นะครับก็คือ Basking Shark นะครับซึ่งผม จากคลิปที่แล้วเนี่ยมันเป็น ผมเหลือ quest กินปลา 10,000 ตัวนะครับผมได้ไปทำมาจนเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ 2% นะครับก็เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็จะเหลือ quest สุดท้ายนะครับเป็น quest ที่ถูกปลดล็อกไว้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราเข้าเกมไปเลยดีกว่านะครับ skin มีไหมไม่มีนะฮะ โอเค ไป Arabian Sea แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้แบบ ปลามันเยอะมากเลยครับ Arabian Sea ถ้าใครทำ quest เกี่ยวกับการกินปลาเนี่ย Arabian Sea นี่ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ 2% อ่ะ คิดว่าไงนะครับทุกคนควรจะเสร็จตั้งแต่ แรกๆเริ่มๆเลยนะ ครบยังเนาะ ยังไม่ครบอีกเหรอ 2% 20,000 10,000 ตัว 2% ก็ประมาณ200นะ น่าจะใช่นะครับ100ตัด0 2ตัว 10,000 โอเคถ้างั้น 2% ก็2เพิ่ม0 2ตัวนะฮะ นี่ก็ไม่ต้องฟังผมนะฟังผมมากนะเพราะว่าผมก็ พูดไปเรื่อยนะครับ มันคำนวณเล่นๆนะครับ Go Rush กินปลาหน่อยครบแล้วมั้งโอเคครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา Go Rush จบแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่า quest สุดท้ายคืออะไรนะครับ โอเค Clean up the Pacific Island Junkyard of Junk within the time limit โอเคนะครับ โอ้ quest นี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับน่าจะยากพอสมควรนะคือเขาให้ไปทำความสะอาด อีตรงในด่าน Pacific Island นะครับตรงที่มันเป็นโรงงานขยะนะครับให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดนะครับโอเคนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรารีบออกไปทำ quest สุดท้ายกันเลยดีกว่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าต้องใช้เวลาทำนานไหมนะเดี๋ยวเรา เข้าไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับ ก็นี่ก็เป็นคลิป EP 2 ของ Basking Shark นะครับซึ่ง มี contest อะไรหรือเปล่าโอเค ไม่มี contest อะไรนะครับซึ่งผมว่ามันน่าจะยากพอสมควรนะเพราะว่า Basking Shark มันช้านะครับโอเคเดี๋ยวเราว่ายตามทางไปก่อนนะครับ นี่นะครับมันจะมี วงสีขาวๆนะครับนำทางเรา โอเค level up รีบขึ้นไปเลยนะครับทุกคน มันอยู่ตรง โอเค 6 วิ อยู่ไหนกัน โอ้ย ไม่ทัน อุ้ย เราต้องจัดการปลาฉลามด้วยเหรอ ไอตัวอะไรเนี่ย tiger shark นะครับ ต้องรีบกินนะครับ 5 นาที 50 วินะครับ โอเค มี ดูท่าผมน่าจะมี2ตัวนะครับ โอเค เฮ้ย โกลัสกินได้เลย เฮ้ย โคตร เฮ้ย ยังไงเนี่ย โอเค โห ต้องกินขยะด้วยนะครับ เพราะว่าขยะเยอะมาก เราต้องทำความสะอาดนะครับ แต่ว่าเราต้องจัดการพวก ไอปลาสีแดงนี่ก่อนนะ น่าจะใช่นะครับ โอเค เอากินไม่โดน โอเค โดนแล้ว โอเค ทันเปล่า ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ 13% เราน่าจะต้องกินขยะด้วย นี่ต้อง กินขยะแล้วก็ใช้ เอ้า เชี่ยนี่ สรุปมันให้ผมทำอะไรวะ ให้กินขยะหรือกินปลากันแน่วะ มันบอกให้ผม clean up อะ กินขยะแล้วเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะ กินปลาเปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่ม ถ้าผมต้องกินขยะ ต้องใช้ปืนดูดขยะ โอเค กินขยะไปกันก็ได้ แต่ผมกำลังจะตายว่ะ อุ้ย อุ้ยสวย โกลัสอย่างงี้ กินขยะนะครับ สรุปมันคือ quest กินขยะนะครับทุกคน ผม นั่งนับดูแล้ว ครบยัง เอาผมโดนกัด กินเร็ว เสร็จแล้วเรียบร้อย เอ้า ผมกินขยะไปนะครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมกัด blue shark ไปนะครับ ผมกินขยะไป โอเค quest สำเร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขยะน้อยมากเลยนะเมื่อกี้ quest สำเร็จก็ขยะน้อยเลยนะ ก่อนหน้านั้นแม่งขยะอย่างเยอะเลยนะครับทุกคน คลิปอย่างสั้นเลยนะครับ 2 นาที แหมผมก็ไม่คิดว่า EP แรกผมจะทำนานขนาดนั้นนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะ โอเค โกลัส ไม่คิดว่า Basking Shark นี่จะมี quest เกี่ยวกับการกำจัดขยะนะครับ ผมคิดว่าตอนแรกจะเป็น quest เกี่ยวกับการกินปลาเยอะๆนะ ที่ไหนได้ โอเค เดี๋ยวเราได้ mega แล้วเรา ตายเลยดีไหม โอเคนะครับ โอ้ย ปลาฉลามตัวที่มันไม่ใหญ่ที่สุดนี่ คือค่อนข้างที่จะได้โกลัสบ่อยมากนะครับ ดูดิ ผมได้โกลัสอีกแล้วแป๊บเดียว อุ้ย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 ห้าวห้าว ผมรู้สึกว่าอยู่ผมก็ตัวใหญ่ขึ้นว่ะ ใหญ่กว่าฉลามขาวอีก นี่ดูดิ ได้โกลัสอีกแล้วนะครับ ถ้าเรากินปลาเยอะๆอย่างเงี้ย โอเค ยังไงดี ยังไงดี ถ้าน้องๆคนไหนถ้าไม่รู้ว่า quest ฉลามตัวนี้คืออะไร หรือว่าฉลามตัวไหนคืออะไรก็คอมเมนต์ถามผมได้นะครับ หรือไม่ก็จะมีน้องๆเข้ามาช่วยตอบนะครับ โอเค อึบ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  โอเคนะครับ เดี๋ยวเรากดปล่อยตายแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ level up มา2เลเวลนะครับ ใช้เวลาทำแป๊บเดียวเองนะครับ ก็ quest แรกเป็น quest แต้มนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะครับ quest 2เป็น quest ปลา10,000ตัวนะครับ ก็ใช้เวลาเล่นก็ประมาณ 4-5 ตานะครับ ถึงกว่าเกือบหมื่นนะครับ ก็เหลืออยู่ 2% นะครับ มาทำเป็น EP 2 ทุกคนดูนะครับ quest สุดท้ายก็เป็น quest เงินนะครับ สำเร็จตั้งแต่ EP แรกแล้วนะครับ ส่วน quest สุดท้ายนะครับ quest ที่ถูกปลดล็อกนะฮะ เป็น quest เกี่ยวกับการทำความสะอาด ทะเลนะครับ เป็น quest กินขยะนะครับ ให้มัน กินขยะให้ได้มากที่สุดให้สะอาดนะครับ ก็จะมีพวก ปลาฉลามเสือนะ tiger shark มันจะมาว่ายวนๆ แล้วก็ ทำให้เราแบบต้องไปนั่งกัดมันแทนนะครับ แทนที่จะเป็นการกินขยะ เราก็เลยต้องเสียเวลาทำตรงนั้นมากขึ้นนะครับ ก็มีเวลาให้6นาทีนะครับ ก็ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ลง map มามันก็จะมีบอกทางให้เลยนะครับ อ๋อ ก็ถือว่าเป็น quest ที่ง่ายพอสมควรนะ ตอนแรกผมอ่านแล้วยังตกใจนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ ก็ ถ้าใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย